สวัสดีค่ะ พบกับ TipTan React
กับพี่แพน react ทิปค่ะ
แทนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา react Between Us เชือกป่านค่ะ จาก Studio Wabi Sabi
เฮียได้ซ้อมบ้างปะเนี่ย
ซ้อมดิ มีเวลากูก็หัดดีดไปเรื่อยๆแหละ
ชอบพี่ผุนทำทรงผมเนี้ย แล้วคือเขาชอบทำผมบลอนด์ด้วย
ตอนเนี้ยจะเป็นเพลงแล้วนะ
อืม แต่ผมบอลยังชอบเขาไงมึงหรอ
รับรอง กูไม่ทำให้คนสอนเสียชื่อหรอก
แต่พี่เปรมเขาก็น่ารักอะ <laughs> แบบแก้ม
อืม
เดี๋ยวกูเล่นให้ฟัง
แก้มเขาแบบมันซาลาเปาเงี้ย
มาเดี๋ย ยังไม่ทันจะเอ่ยคำพูดจา เธอก็เดินเข้ามานั่งลงที่ตรงหัวใจ เธอเป็นใคร ใจมันวันวันและสั่นสั่นไปข้างใน จากที่เคยเป็นคนไม่สนไม่แค่อะไร
สายตาพี่เขาอ่ะ เขาต้องถีบเหรอ
หวั่นไหวก็เพราะเธอ
ใช่ไหม
ดูแพรวๆมากเลย
หลับตายังคงเป็นภาพเธอ ไม่รู้ทำไมและเพราะอะไร แค่เจอเธอคนนี้อะ
เฮียแม่ง
ไม่ค่อยได้เฮีย
ที่นี่เพลงเนี้ย มีอะไรอยากบอกผมหรือเปล่า
แล้วก่อนหน้านี้ที่มึงเคยดีดให้กูฟัง มึงอยากถามอะไรกูหรือเปล่า
แล้วถ้าผมถามเฮียล่ะ คำตอบของเฮียคืออะไร
กูเคยบอกมึงแล้วไง ว่ามึงเป็น
เขาจะชอบกันหรือเปล่าเดี๋ยวเขาไม่พูด
นี่คือคำตอบของผม
หากวันนี
ฉันไม่ได้พูดไป ไม่ได้บอก คำว่ารัก ให้เธอได้รู้ มันคงจะทนไม่ไหว ไม่รู้จะเก็บอย่างไร ยิ่งรอ ยิ่งต้องการ จะเป็นมากกว่านี
มันต้องดราม่าแน่เลยอ่ะ
้ มากกว่าคนทั่วๆไป มากกว่าคนพิเศษ อยากจะรู้ว่าฉันอยู่ตรงไหนสถานะอะไรกับเธอ อยาก ใช้คำว่ารักกับเธอได้ไหม อยากพูดคำว่าคิดถึงกัน ให้เธอได้รู้ อยากใช้
เหมือนเขาจะร้องไห้แล้วอะ
คำว่ารักกับเธอ
จริง
ทุกวัน
<laughs>
จะพูดซ้ำๆว่า รักเธอ ว่ารักเธอ
น้องอะเขาพูดก่อนอีก
ไม่รู้เป็นไปได้ไหม ช่วยตอบ ฉันที
อ่ะคิดว่าไง
อืม น้องอะถามก่อน
ใช้คำว่ารักกับเธอได้ไหม อยากพูดคำว่า
มองหน้ากู ถ้ากูไม่ผ่านมาเห็นแสงไฟ ถ้ากูไม่ได้เดินขึ้นมาดู มึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็แค่อยากซ้อมอะเฮีย อะไรนะ ผมก็แค่อยากซ้อม ทำไมเฮียต้องดุขนาดนี้ด้วยซ้อมเฮียอะไร
เนี่ยเฮียดู
เกือบจมน้ำตาย
ก็เฮียเขาห่วง
มึงเกือบจมน้ำตายต่อหน้ากูมึงเข้าใจไหม
โหรู้เลยว่าความรู้สึกคือแบบกูก็รักมึงมากอะนั่นแหละ ใครจะต่อยลงวะก็คนมารัก
อืม
มันก่อนกันแล้ว
หรือเป็นแค่ฉัน
เฮ้ย
เออเขาก็ห่วงอ่ะเออ
จริง
ความสุดท้ายแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว
เขากลัวว่าจะเสียคนที่เขารักไปไง
อืม
ก็อาจจะจมไปแล้วมึงรู้ไหม
เฮีย กูขอโทษ
มือพี่บุญสวยมากเลย พอเพลงมันขึ้นแล้วแบบลงตัวว่าปะ
อืม มันแบบอารมณ์มันขึ้นไปอีกอะมึง
คิดถึงเธอ
เรารู้สึกอินมากขึ้นไปอีก
เก็บไปใช้กับเธอคนเดียวได้ไหม ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาฉันคิดไปเอง จะพูดซ้ำๆว่ารักเธอว่ารักเธอไม่รู้เป็นไปได้ไหมช่วยบอกฉันที
คือตกลงใช่ไหมเนี่ย
ซึ่งอันเนี้ยคือ เราไม่ได้ไปแบบค้นข้อมูลแบบลึกๆเนาะแต่รู้แค่ว่าเชือกป่านจริงๆอ่ะมันมีความเชื่อมโยงกับเรื่องด้ายแดง
อือฮึ
ซึ่งเหมือนอ่าคู่เนี้ยเป็นคู่รองในเรื่องนั้น อืม แล้วก็เชือกป่านนี่ก็คือจะมีเรื่องเต็มเนาะที่แบบเป็นเรื่องแยกของตัวเองเลยอ่ะซึ่งเขาก็เปิดกล้องไปแล้ว
อือฮึ
แล้วก็น่าจะบวงสรวงไปแล้วด้วยกับเอ่อรุ้นรุ้นรักสิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าจำไม่ผิด แล้วคืออ่านักแสดงนำก็คือพี่บุญแล้วก็พี่เปรม ซึ่งพอเราอะเลื่อนมาอ่านตรงคำอธิบายอะที่ เอ่อเกี่ยวกับพล็อตของ เรื่องนี้ใช่ปะแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก
อืมมันน่าดูจริง
เออเป็นแบบสี่บรรทัดที่เรารู้สึกว้าวอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันต้องดูให้ได้เว้ยเราอยากรู้ว่าความรักของสองคนนี้มันจะเป็นยังไง
ๆอ่าฮะ
อืมเป็นอ่าทีมเนี่ยก็คือแสดงโดยพี่เปรมเป็นนักศึกษาปีหนึ่งใช่ไหมที่สมัครเข้าชมรมว่ายน้ำส่วนพี่วินรับบทโดยพี่บุญใช่ปะเป็นรุ่นพี่ปีสามในชมรมซึ่งเป็นถึงรองประธานชมรมว่ายน้ำแล้ว พี่บุญที่เอ่อแสดงเรื่องด้ายแดงอ่ะที่เรารู้สึกแบบเขาหล่อมากอ่ะ แล้วตัวของพี่เปรมใช่ปะเขาก็แบบตอนนั้นคือเขามีแก้มอ่ะ
อือฮึ
เออแล้วแบบเป็นซาลาเปาอ่ะแบบความน่ารักเหมือนยายหมู <laughs> ยายแจ้วอย่างเงี้ยเออ ซึ่งแค่ตอนที่เราดูแค่ของเขานะ เราเราไม่ได้ดูแบบด้ายแดงแบบเต็มเรื่องอ่ะเออ คือยังไม่คือไม่ได้ดูจบแล้วแต่ว่าเราอ่ะดูคู่บุญเปรมเรารู้สึกว่ามันสนุกอ่ะมันน่ารักใช่ แล้วเนี้ยเป็นเรื่องเต็มเรื่องยาวเนี่ยเราก็เลยคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวบทเอย นักแสดงเอยหรือแบบ เอาเขาเรียกว่าไงนะ สถานที่อะไรเงี้ยเราคิดว่ามันต้องดีขึ้นแน่นอน มันน่าสนใจอะถึงถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบแค่หกนาทีใช่ปะ เราคิดว่าเขาต้องการที่จะบอกเราเกี่ยวกับความรักของสองคนนี้เออแล้วพอเราเราดูแล้วเราก็เลยอินอะ แล้วเออนักแสดงอะเขาเล่นได้ดีมากเล่นได้ถึงอะแล้วพอมีเพลงมาประกอบใช่ปะมันทำให้เรารู้สึกอินมากขึ้น ช่วงนาทีที่สิบเจ็ดขึ้นเป็นต้นไปอะเราชอบ ตรงที่เขาถามกันและกันอะคือตัวของทีมใช่ปะเขาถามพี่วินว่าที่ดีดเพลงเนี้ยนั่นแหละ มีอะไรอยากบอกเขาหรือเปล่า
อือฮึ
อ่าแล้วตัวของพี่วินอ่ะเขาก็ถามว่าแล้ว ที่ดีดเออเพลงอ่ะเออ อยากถามอะไรเขาหรือเปล่า ใช่ ซึ่งเราว่ามันเป็นอะไรที่มันน่ารักอ่ะแต่เราชอบตัวของทีมที่แบบ เขาร้องเพลงดีดกีตาร์แล้วก็เหมือนกับว่าถามอะว่าคิดยังไงไหม
อือฮึ
แล้วมันก็บรรจบที่ฉากจูบ แล้วก็ตอนที่พี่วินอะ เขาเขาแบบคุยกับน้องอะอันนั้นเขารู้สึกได้เลยว่าตัวของพี่วินอะเขารักน้องมากแค่ไหน เพราะว่าเขากลัวจะเสียน้องไปอะ ซึ่งก่อนอ่าหนึ่งนาทีอะมันเป็นช่วงที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาคุกกี้กันอะอันนั้นคือแบบน่ารักมากคือเขินเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอจบการ react นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ